ครับผมสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ จัดอีกนะครับสี่ใบนะครับแพ็คอีกแล้วนะครับผมล็อตนี้จะเป็นพร้อมดอก WR นะครับหลายๆท่านก็ เห็นไปแล้วนะครับ เห็นจนเบื่อแล้วครับ เบื่อก็ต้องดูอีกเลยแหละครับเนาะ <laughs> ก็ผมค้าขายนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ อาจจะรำคาญนิดนึงนะครับ อย่าไปว่ากันนะครับ เป็นงานนะครับเป็นงาน <laughs> นะครับอ่ะอันนี้นะครับดอก WR นะครับ สิบแปด นิ้ว ไว้สี่นะครับตัวนี้ แปดร้อย วัตต์นะครับ maximum อยู่ที่ พันหกร้อย วัตต์นะครับ แรงนะครับ ให้ความแรงนี่เบสนี่ทุ่มทุ่มทุ่มหลังคานี่สะเทือนเลยเลยครับนี่อ่ะตัวนี้เป็นเบสตู้ WR.PRO นะครับ เป็นชื่อ WR.PRO นะครับ หลาย ๆ ท่านบอกว่า เอ้ย ตู้ช่าง ตู้ชื่ออะไร สูตรไหน เป็น WR.PRO นะครับ เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ เนาะ เป็นทางร้านของผมเองนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นงานรองท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นหูจับ กล่องไม้นะครับ เป็นเขาเรียกกล่องไม้แหละ แต่แต่เหล็กอยู่ข้างในนะครับนี่ นี่ แต่ผมเอาเหล็กไว้ข้างใน นะครับ ตัวเป็นขอบเหล็กนะครับดูงานสีนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ งานสีสวยจริงๆ สวยนะครับ สวยสวยอ่า งานรองท็อปนะครับ ตู้เปล่าอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ถ้าสเปคนี้เลย พร้อมดอกนะครับ จะอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ สเปคนี้เลย นะครับนี่นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ นะครับ ก็ แปดพันสองร้อย บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งอีก ห้าร้อย บาทนะครับนะ นะครับ ตัวนี้ค่าจัดส่งอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รวมส่งก็จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อใบ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ส่งให้พี่โนดอีกนะครับนี่ นี่สปปลาวอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ ไปอีกแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ ดอก สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้ อ่ะโอเคครับผม